สวัสดีค่ะพบกับสะเก็ดข่าวสะเก็ดข่าวแรกเป็นของเสียงยามวิกาลไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ เป็นเรื่องลี้ลับที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อพระสงฆ์ที่จำวัดอยู่ได้เกิดความสงสัยว่าช่วงกลางดึกเวลาประมาณเที่ยงคืน มีเสียงกระดิ่งดังแว่วมาทุกคืนยามวิกาลแบบนี้มาได้ยินเสียงกระดิ่งก็คิดไปต่างๆนานาสุดท้ายตัดสินใจดูกล้องวงจรปิดดีกว่าเท่านั้นละหายสงสัยเมื่อเห็นน้องหมาตัวนี้ออกมาเดินแถวนี้ทุกคืนค่ะ สะเก็ดข่าวต่อมาไปที่งานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดมีขบวนนางรำจากทั้งเก้าตำบลกว่าห้าร้อยชีวิตมาฟ้อนรำโชว์สวยงามเลยค่ะแต่ว่ามุมเนี้ยไม่เน้นสวยงามนะขออาบน้ำเย็นสบาย สีสันที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวจี่ยักษ์ค่ะใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมาเลยใหญ่ขนาดไหนก็เกือบจะเท่าเวทีจัดงานกันเลยทีเดียว
Wow.
โอ้โหข้าวจี่ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ถ้ากินได้กินได้ทั้งอำเภอแล้วค่ะและสะเก็ดข่าวส่งท้ายนะคะพาไปนั่งรถซิ่งกับคนขับที่หน้าตาคุ้นๆค่ะ เมื่อคุณอนุทินชาญวีรกูลเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดระนองหลายๆคนบอกรถสองแถวที่หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมคณะนางเนี่ยต้องเกาะให้ดีโดยเฉพาะจังหวะเข้าโค้ง โอ้โหรถสองแถวนะคะไม่ใช่รถซุปเปอร์คาร์
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
งานนี้ดูท่าพลังท่านยังเหลืออยู่เยอะนะคะก็เลยไปตีกลองฉลองชัยให้ติดตาตรึงใจกันสักหน่อยแต่จังหวะนี้โดนไม้กลองแกล้งค่ะ อุ้ยถึงจะโดนเต็มๆแต่ก็ยังยิ้มได้นะคะ
Okay. Yeah.
อืมเป็นจังหวะตีกลองที่ติดตามากเลยนะคะท่านแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ